กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายกันเบิดกันสุคู่สู่คนบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยอ่ะมามื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้ก็มาพบกับพ่อกับบ่าวเก้าตอนเที่ยงๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางบ่าวเก้าก็สิพาพี่พาน้องมาหาทางเฮือนสาบัวพี่น้องเนาะก็ทางบ่าวเก้าบ่ได้ถ่ายเฮือนสาบัวก็แต่โดนแล้วพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ทางบ่าวเก้ามาก็เห็นพอดีน้องสละเพิ่นก็ เฮ็ดบันดงบันไดทางเฮือนสาบัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเวียกละกุกละกัวกันอยู่พี่น้องเอ้ยอ่าอ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะว่าระยะห่างไปทักทายสบายดีทางน้องสละกันเลยพี่น้องไปกันเลยเออตัวมาทางเฮือนสาบัวก็งามแจ่มใสพี่น้องเนาะสีควันบุรีคักคักคักงามหลายทางน้องสละเพิ่นก็เก็บอ่างานกันอยู่พี่น้องเอ้ยสบายดีน้องสละสบายดี
โดยสบายดี
โดยสบายดีเด้อน้องดาว
โดยสบายดี
โดยน้องอย่างน้อนี่นะ
น้องดำ
น้องดำ
<laughs>
<laughs> ว่าจะเล่าหรอกเจ้าก็ได้ เห็นว่าโตแล้วดำก็ได้น้องอะเนาะ
ซื้อบอกเก้า
เออ ซื้อเพิ่นบ่
โดย
อ๋อน้องดำ ดอท คอม พี่น้องเนาะ
โอ้
มันดำธรรมดาได้พี่น้องดำ ดอท คอม พี่น้องเอ้ย
เพิ่มเพิ่มชื่อเสียงให้เลยบ่ฮะ
โดย <laughs> โอ้ดำ ดอท คอม มันธรรมดาเลยสู้สู้เสียงดังเท่าไดอันน้องสละเอ้ย
โดยฮะ
ยังนี่เลย
เนี่ยเดี๋ยวนะ
บุนะเชียร์ให้มันเลย
ชื่อเสียงนักมวยผู้ใดดำ ดอท คอม นี่นะ
ดูว่าโอ
แม่น้
เสียง
นี่บ่อืมก็
อ๋อนี่ทางพี่คือเฮ็ดอันแบบซี่นะน้องสละนี่นะ
ทางรถขึ้น
โอ้ทางรถขึ้นเนาะทางนั้นไปทางอ่าคนขึ้น
โดย
อืมอันนี้เฮ็ดเฮ็ดได้มื้อเดียววันนี้นะหรือว่าตะวันนี่
โดยก็เริ่มตะวันนี่ไปแล้ว
อืมพี่น้องเอ้ยเนาะเริ่มแต่เมื่อวานนี้ทางน้องสละเพิ่นก็เฮ็ดครับพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกันสามคนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้มื้อนี้แบ่งคนงานกันเนาะน้องสละเนาะ
ก็ โดย ทางบุญเกิดช่องกับบ่แหละ
โดยโดย
น้องนนท์
เพิ่นน้องนุ่นนั่นบ่แหล่บ่ โอ้ น้องสลาเพิ่นก็เรียกเฮ็ดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พี่น้องเอ้ย
นี่แหละจับคนนี้เนาะ เออ
เพิ่นก็ค่าเฮ็ดเวียกเพิ่น อ่ะทางว่าเก่าก็สิได้ย่างมาฮอบๆกันก่อนพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งทางประตงประตูพาพี่พาน้องมาหาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ทางว่าเก่าบ่ได้ถ่ายทางเฮือนอ่าสาวบัวแต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาหาเพิ่น ก็ไกลไปไกลมาอยู่แต่ว่าบ่ได้มาถ่ายหาถ่ายเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าทางว่าเก่าก็ได้ค่าเฮ็ดแต่ เวียกเฮ็ดเฮือนตัวเองพี่น้องเอ้ย สี่คนบุรีแบบเดียวกับเฮือนอ่า เฮือนนั้น น้องไอเดียเลยพี่น้องเนาะ เออตบประตูเพิ่นก็คักๆๆพี่น้องเอ้ย ทาสีสแลกพี่น้องเอ้ย สีมือทาง สร้างแก้วเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้เสียงบุญก็ดังตึ้มๆอยู่พี่น้องเอ้ย คักๆพี่น้องเอ้ย งามงามทางเฮือนสะบัวกับพี่น้องเอ้ย สะบัวเพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่น้องสละ
จับคนมาอยู่เลย
เพิ่นบ่อยู่บ่
โดยแล้วคนไปไหนเลย้
โอ เพิ่นบ่อยู่พี่น้องเอ้ย ทางสะบัวก็ได้
เพิ่นเฮ็ดกับข้าว ให้แล้วเพิ่นไป
โดย
ไปเรียกเพิ่น
โดย เพิ่นก็ไปเวียกเพิ่นเฮาก็เฮ็ดเวียกเฮาเนาะน้องสละเอ้ย
คือว่าไปบนงานบ่เป็นตึมๆอยู่
อืม
จ่อย
อืมจับมาไปลงนะ
จ่อย เรียนเอาไปหมด เอาไม่แปะ
สีมือทางน้องดาวน้องสลากก็คักงามพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบันดงบันไดก็ได้ อันนี้บันไดนี่ท่านเฮ็ดแล้วก็จะได้ทาสีอยู่บ่น้องสละ
ใช่
บันไดนี่นะ
บอกแล้ว
บ่ได้ทาสีแล้วเนาะ
ไปทาสี มันโมเมนต์แนวท้าได้บอกว่าเอ้ย
<laughs> โยเห็นว่าบันไดก็ทาสีเฮือนประมาณได้ขนาดบันไดคือยังทาสีซะนะ
มันเป็นไม้ได้จ้ะนะ
โอ้เป็นไม้ละทาได้เนาะ อ๋อพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้มันปูนตัวนี้
ปูนทาบ่ได้เนาะ
ติดกระโหลกเอาจะได้งาม
โดยโดย ข้อยก็บ่ฮู้จักข้อยก็เว้ามั่วไปเลยข้อยก็ได้น้องสลายโย่ทาสีแล้วว่ะ <laughs> กะว่าจักมื้อสิแล้วน้องสละ
ฮะ
กะว่าจักมื้อสิแล้วนี่นะ
ข้างในนี่นะ
แม่น
โอ้ย
แล้วนี่แหละ
แล้วนี่แล้วเก้าเอ้ย
แล้วแล้วมื้อนี้บ่ โยก็คิดว่า ห้าหกมื้อบ่ได้ก็คิดว่านี่นะ <laughs> ถ้าให้ก็เฮ็ดในเดือนหนึงจักสิแล้วหรือบ่ล่ะนี่นะ
โอ้
<laughs> สีมือน้องสลาก็นิ่งงามคักหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่แตกต่างกับอ่าสีมือบ่าวพรพี่น้องเอ้ย เว้ามาแล้วก็บ่าวพรก็คิดฮอดเพิ่นอยู่ได้อพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวพรเพิ่นไปทางใดคือบ่ได้มาเฮ็ดเวียกตอนนี้น้องสละ
อืมเปิ่นคาตัดน้อย
อ๋อเพิ่นตัดอ้อยเพิ่นเองบ่
โดย
โอ้บ่าวพรเพิ่นก็อ่าเป็นเฒ่าแก่ปลูกอ้อยคือกันพี่น้องเนาะ ทางน้องสละเพิ่นก็ได้มาเฮ็ดอ่าบันไดให้ทางเฮือนสะบัวพี่น้องเอ้ย เพิ่นเริ่มเฮ็ดตั้งแต่เมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย กินข้าวกินน้ำแล้วบ่เนี่ยน้องสละ
โดยกินแล้ว
อืม
ผมลงมาเนี่ยเอา เมื่อคนเป็นเอา
เบิ่งอะไรบ่ก้าวเอ้ย มาเบิ่งอะไรว่าไปเฮ็ดเฮือนตัวเองเอาไปนี่รถ
โดยโดย ก็สิได้มาเบิ่งนำน้องดาวน้องสลานี่แหละทางบ่าวเก้าก็ได้ บ่เข้าใจหยังสิได้มาถามเพิ่น
ได้บ่ล่ะ
อ่ะทางน้องดาวเพิ่นก็เปิดอันนี้ออกมาพี่น้อย
แน่นแล้ว แต่จับใหม่
ในดำคืออยู่บ่
อ่ะบัดนี้ก็ทางน้องดาวเพิ่นก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยแล้วบัดนี้พี่น้อยเนาะ อืมอ่ะบัดนี้ทางบ่าวเก้าขอตัวกลับก่อนเด้ออันน้องสลาเอ้ยไปทางเฮือนน้องนุ่นก่อนบัดนี้ก็ได้
โดยโดยโดย
โดยสบายดีสบายดีน้องดาว
โดยสบายดี
<laughs> โดยพี่น้องเนาะ
โดยสบายดี
อืม เอาโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเก้าก็จะได้ลำลา พาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบพ้อกันระวัง คลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าตอนนี้ก็แดดส่องหน้าส่องตาแน่พี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเก้ากับฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางบ่าวเก้าให้คลิปต่อๆไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าพี่น้องมีความคิดความเห็นอย่างไรก็ฝากพี่ฝากน้องคอมเมนต์มาหาทางบ่าวเก้าแน่พี่น้องเนาะ ก็ทางบ่าวเก้าก็ขอขอบคุณและขอบพระคุณทาง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาหับเบิ่งหับชมแต่ต้นจนจบระบบขามโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเนาะขอให้ เอฟ ซี ที่ฮักแพงบ่าวเก้าขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจขอให้เพิ่นร่ำๆรวยๆกันเบิดกันสุขคู่สุขคนเบิดกันสมองสมบอนพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะก่อนลำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปทางว่าก็ขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้องสบายดี